ก็คนอารมณ์ดี จิตใจมีไมตรี แขกจะไปใครจะมาก็ยิ้ม เกิดมาเป็นคนไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบเจอกับผมเอฟธัญนพตระกูลโชคดีเหมือนเช่นเคยครับในช่วงทีเด็ดกทมครับช่วงเวลาดีๆที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่ง มากความสามารถของนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครครับและภาพที่เราได้ชมจบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคือภาพแห่งความประทับใจครับของคณะยุวทูตจาก2แผ่นดินในโครงการแลกเปลี่ยนด้านการศึกษาและวัฒนธรรมระหว่างกรุงเทพมหานครและเมืองยาชิโยประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งโครงการดีๆแบบนี้นะครับทำให้เด็กๆจาก2ประเทศครับได้มาแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมซึ่งกันและกันและถือได้ว่าเป็นการสานความสัมพันธ์อันดีระหว่าง2แผ่นดินครับซึ่งโครงการนี้ได้ดำเนินการต่อเนื่องยาวนานทุกปีครับและเป็นเวลายาวนานถึง 23 ปีแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมครับปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมและวัฒนธรรมมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อวิถีชีวิตของคนเราครับรวมทั้งประสิทธิภาพการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆที่มีความรวดเร็วในยุคเทคโนโลยีสารสนเทศที่ไร้พรมแดนทำให้เกิดวัฒนธรรมและความคิดใหม่ๆซึ่งส่งผลต่อความเชื่อค่านิยมของสังคมและยังส่งผลต่อพฤติกรรมการเรียนรู้และพฤติกรรมการเลียนแบบแนวคิดทัศนคติของน้องๆและเด็กๆเยาวชนในปัจจุบันเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับดังนั้นคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครนำโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ได้ตระหนักถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศการแลกเปลี่ยนทางด้านการศึกษาและศิลปะวัฒนธรรมการใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสารกับเจ้าของภาษานำมาประยุกต์ใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันได้ครับอย่างเช่นภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นในความสำคัญดังกล่าวนั้นนะครับจึงกำหนดโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างยุวทูตกรุงเทพมหานครกับคณะยุวทูตจากเมืองยาชิโยประเทศญี่ปุ่นเป็นประจำทุกปีครับเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนของทั้งสองประเทศได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของแต่ละประเทศจากประสบการณ์ตรงให้เกิดความรักความภาคภูมิใจเกิดค่านิยมที่ดีเพื่อเป็นการสร้างมิตรภาพและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ยั่งยืนนั่นเองครับ ว้าวนี่คุณผู้ชมครับและวันนี้ครับผมจะไม่พลาดเด็ดขาดครับที่จะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับยุวทูตน้อยของโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครแต่ว่าจะเป็นโรงเรียนอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ
อาจจะมีใครที่เคยสับสน และบางคนคงดิ้นรนไขว่คว้า อาจเคยท้อเสียใจ หวังไว้ไม่ได้มา จนแม้เคยคิดจะหนีหน้าผู้คนสุคิเบชิโนโทคิ โคโคโรชิสคานิ 振り返るその方に優しい春を雨。
และตอนนี้ครับผมได้มาอยู่กับยุวทูตน้อยคนเก่งครับจากกรุงเทพมหานครเป็นน้องๆจากโรงเรียนประชาราษฎร์บำเพ็ญสำนักงานเขตห้วยขวางครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ถามหน่อยนะว่าหน้าที่หลักๆของยุวทูตเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างครับ
ก็ต้องไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างกรุงเทพมหานคร และก็เมืองยาชิโยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นการเรียนภาษาบ้าง แล้วก็ไปอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์แล้วก็
ครับ
ดูวัฒนธรรมของเขาค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกภาคภูมิใจค่ะ เวลาเราไปสถานที่ของเขา เขาก็ต้อนรับเราอย่างดีอะค่ะ แล้วก็เวลานั้นเรามีปัญหาอะไร เขาก็จะช่วยเหลือเราตลอดค่ะ
ประทับใจเลยที่น้องเบ้นได้มาคืออะไรฮะ
การทำอาหารให้ชาวญี่ปุ่นได้ชิมกันค่ะ
อ๋อเหรออาหารไทยป่ะ
ค่ะ
แล้วเอาทำอะไรให้เขาทานครับ
แกงเขียวหวานไก่ค่ะ
สำหรับคนที่มีโอกาสไปแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยอยากแนะนำให้เขาเอาอะไรไปแลกเปลี่ยนกับชาวต่างชาติครับ
ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะนำความสามารถพิเศษทุกๆด้านที่เรามีนะคะ เอาไปเผยแพร่ให้เขาได้รับรู้อะค่ะ
ปิดท้ายมีอะไรอยากฝากถึงคุณลุงผู้ว่าใจดีไหมครับ
ก็ขอขอบพระคุณนะคะที่ทำให้หนูได้ไปเผยแพร่วัฒนธรรมกับชาวญี่ปุ่นค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าการที่น้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครได้รับโอกาสนะครับในการไปแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมระหว่างกรุงเทพมหานครและเมืองยาชิโยประเทศญี่ปุ่นนั้นถือได้ว่าเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับพวกเขาและยังเปิดโอกาสให้พวกเขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับที่ไม่เคยได้รู้จักและที่สำคัญครับทำให้พวกเขานั้นได้รู้จักวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในต่างแดนได้อยู่รวมกับสังคมส่วนรวมและได้อยู่รวมกับคนที่มีศิลปะวัฒนธรรมแตกต่างจากเราครับซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ไปครับแต่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสร้างโอกาสในการแสดงความสามารถที่เรามีให้ทั่วโลกได้เห็นครับเอาละครับคุณผู้ชมและน้องๆคนเก่งนะครับไม่ได้มีเพียงแค่น้องเบนซ์เท่านั้นแต่ว่ายุวทูตน้อยในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครยังรอคุณผู้ชมอยู่ครับแต่ว่าจะเป็นใครแล้วเขาจะเก่งขนาดไหนเดี๋ยวตามผมไปพบเจอกับเขากันเลยครับ สวัสดีครับพี่เอิร์ธครับสวัสดีครับพี่เอิร์ธสาลีที่สุขนันท์การแสดงเมื่อสักครู่นี้สุดยอดมากเพราะมากอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องดนตรีอะไรฮะ
ระนาดทุ้มครับ
เป็นไงบ้างตอนไปญี่ปุ่นประทับใจไหม
ประทับใจมากเลยครับ
ประโยชน์ที่พี่เอิร์ธรู้สึกว่าพี่เอิร์ธได้จากการไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในครั้งนั้นได้อะไรบ้างครับ
ได้พวกวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นครับ
เป็นยังไงบ้างเล่าให้พี่ฟังหน่อยเป็นไง
อย่างเช่นการวางรองเท้าของเขาครับก็จะเป็นหันหัวออกด้านข้างนอกครับ
ฮะ
เวลาเราจะออกไปที่ไหนก็จะได้สวม สวมได้สะดวกครับ
แล้วก็ออกไปได้เลยอ๋อเออเนอะแตกต่างกับคนไทยเรานะพี่เอิร์ธได้ไปแนะนำอะไรกับเยาวชนของเมืองยาชิโยบ้างครับ
ออกไปได้เลยครับ ผมเอาการละเล่นคือหมากเก็บไปสอนเขาเล่นครับ
เขาเห็นการละเล่นหมากเก็บแล้วเขารู้สึกไงบ้างคนญี่ปุ่น
เขาก็ตอนแรกเขาก็ตกใจเขาทำไม่ค่อยเป็นอะไรพวกนี้
ว่าทำอะไรกันเก็บหินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงพอเขาเริ่มเรียนรู้แล้วเขาสนุกกับเราด้วยไหม
เขาสนุกครับ
เอาละครับพี่เอิร์ธครับปิดท้ายมีอะไรอยากขอบคุณคุณลุงผู้ว่าใจดีไหมครับ
ผมขอขอบคุณคุณลุงผู้ว่านะครับ ที่ให้โอกาสดีๆ อย่างนี้กับเด็กไทย และผมขอฝากว่าให้คุณลุงผู้ว่านะครับ ให้โอกาสดีๆ อย่างนี้กับเด็กรุ่นต่อไปอีกนะครับ
โอ้โหนี่
ขอขอบพระคุณมากครับ
นึกถึงคนอื่นด้วยนะครับสุดยอดตัวอย่างยุวทูตเยาวชนครับสุดยอดมากภูมิใจมากเลยครับและนี่นะครับถือได้ว่าเป็นตัวอย่างของเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของกรุงเทพมหานครครับซึ่งน้องๆนักเรียนที่ได้เข้าร่วมในโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างยุวทูตจากกรุงเทพมหานครและยุวทูตจากเมืองยาชิโยประเทศญี่ปุ่นครับพวกเขาจะมีโอกาสได้ทำความรู้จักได้รักษาได้อนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของประเทศพวกเขาเองครับและที่สำคัญครับพวกเขานั้นจะได้สืบทอดวัฒนธรรมอันดีงามนะครับให้คงอยู่จนถึงคนรุ่นหลังครับนี่คือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ครับที่การศึกษาในทุกประเทศนั้นได้จัดวางให้เด็กของประเทศตัวเองครับ
ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ความรักของเรายังคงเหมือนเดิม
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเขต
สวัสดีครับ
มาหาพี่หน่อยแล้วน้องเขตได้ข่าวว่าสามารถแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยใช่ไหมอันไหนโชว์หน่อยครับ
ได้ครับ 自己紹介をさせていただきます。はじめまして、私はคมกิจと申します。11歳で小学5年生です。どうぞよろしくお願いします。
โอ้โหสุดยอดเลยฮะ
ครับ
ไหนไหนแปลเป็นไทยหน่อยว่าพูดว่าอะไรบ้างครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมเด็กชายคมกิจเนื่องมัจฉาอายุ 11 ปี ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
โอ้โหนี่รู้จักฝากเนื้อฝากตัวน้องคมกิจครับจากการที่ได้ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นไงบ้างได้อะไรกลับมาบ้างครับ
ผมได้ประสบการณ์ดีๆครับ
อืม
เช่น ประเทศญี่ปุ่นมีเป็นความมีระเบียบวินัย และก็มีความสะอาดผมได้ไปอยู่กับครอบครัวที่ญี่ปุ่นครับ
อืม อ๋อ
ทำให้ผมได้รู้วัฒนธรรมของเขาเยอะแยะมากขึ้น
อือฮึ
เช่น คนญี่ปุ่นใช้ตะเกียบแทนช้อนครับ แล้วก็เวลาถอดรองเท้าเขาก็ต้องหันหัวออกนอกประตูครับ
อือฮึ อ่า
เวลาอาบน้ำเขาก็จะอาบรวมกันครับ แต่ต้องทำความสะอาดร่างกายให้เรียบร้อยก่อนค่อยลงไปแช่ครับ
อาบรวมกันเป็นเหมือนออนเซ็นใช่ไหมแช่น้ำร้อนแล้วได้ไปแช่ไหม
ออนเซ็นครับ ไม่ครับ
โอ้โหแหมเสียดายนะแหมไม่งั้นสบายตัวแล้วได้ไปแช่ออนเซ็นคือเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้นะที่เราได้มาได้เรียนรู้วัฒนธรรมการอยู่อาศัยของเขาแล้วก็วิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นเอาละครับปิดท้ายมีอะไรอยากขอบคุณคุณลุงผู้ว่าไหมที่เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ไปพบเจอประสบการณ์ใหม่ๆได้ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมใหม่ๆครับ
ผมอยากจะ ขอบคุณ คุณลุงผู้ว่าครับที่ให้ได้มีโครงการนี้และผมจะให้ อยากจะให้มีโครงการนี้ต่ออีกครับ เพื่อจะได้น้องๆจะได้เป็นยุวทูตเหมือนกันบ้างครับ
นะเผื่อจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกปีหนึ่งเอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเด็กนะครับที่เต็มไปด้วยคุณภาพนะครับเป็นตัวแทนของเยาวชนไทยในการนำวัฒนธรรมอันดีงามของไทยเราไปเผยแพร่ให้กับชาวต่างชาติได้รู้จักมากยิ่งขึ้นครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับยุวทูตน้อยๆของกทมทั้งหมดเลยนะครับที่มาแบ่งปันนะครับความรู้ประสบการณ์ต่างๆให้กับผมและคุณผู้ชมนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผม
ก็คนอารมณ์ดี จิตใจมีไมตรีแขกจะไปใครจะมาก็ยิ้ม
และทั้งหมดนี้นะครับคือหนึ่งในความภาคภูมิใจ และความมุ่งมั่นตั้งใจของกรุงเทพมหานคร ภายใต้การนำของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรคุณลุงผู้ว่าใจดีของเด็กๆนะครับที่เล็งเห็นถึงความสำคัญ และสนับสนุนโครงการแลกเปลี่ยนด้านศิลปะและวัฒนธรรม ระหว่างกรุงเทพมหานคร และเมืองยาชิโยประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งโครงการดีๆแบบนี้นะครับถือได้ว่าเป็นการสานความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศนี้มาอย่างยาวนานอีกทั้งโครงการดังกล่าวนะครับจะเป็นสิ่งที่ช่วยเติมเต็มประสบการณ์ให้กับน้องๆคณะยุวทูตกรุงเทพมหานครทั้งด้านภาษาศิลปวัฒนธรรมในการเผยแพร่และสืบทอดความเป็นไทยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้ในการพัฒนาคนให้ถึงพร้อมในทุกๆด้านครับซึ่งจะเป็นสิ่งที่ดีและจะส่งผลให้ชาวญี่ปุ่นสนใจที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพมหานครเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับประเทศในอีกทางหนึ่งด้วยครับ คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้คงไม่ใช่เพียงแค่การสร้างประสบการณ์และการแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมระหว่าง2ประเทศเท่านั้นครับแต่ว่าโครงการดีๆแบบนี้นำพามาถึงสัมพันธภาพนะครับและมิตรภาพอันดีที่เกิดขึ้นมาอย่างถาวรและยั่งยืนครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมในช่วงทีเด็ดกทมแล้วละครับคุณผู้ชมครับสำหรับสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับมาติดตามกันว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งจากโรงเรียนไหนในสังกัดกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดยกรุงเทพมหานครเพราะเรารู้ดีว่าการศึกษาสร้างคน คนสร้างชาติ